เจอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเฮาเฮากับยายแสงอีกเด้อพี่น้องเด้อไปไสหนีไสก็บ่พ้นกันจึงอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องอืมต้องจั่งใดล่ะข้อยก็คิดฮอดพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือกันนี่ล่ะพี่น้อง อันก็ย้านพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งเอ่ออ่ามหาสารคามที่อันพลาดโอกาสซะเถาะเออได้เบิ่งเพิ่นโพสต์แล้วเห็นแล้วในนี่เพจของไอ้นี่น้องแอนอรดีก็ของน้องบอยศิริชัยแล้วก็โอ้ยอดมาเว้าอดมานี่คุยสู่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังบ่ได้ซั่นเถาะพี่น้องเรื่องของเรื่องนั่นคิดฮอดจอดถึงกันซั่นเนาะยากปานใดก็อยากเอามาคุยเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังแม่นบ่เออพ่อแม่ข้อยก็เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่อันเป็น เอฟ ซี ของน้องแอนอรดีน้องบอยศิริชัยนี่ก็คอยรอติดตามฟังมามื้อนี้ยายแสงลำโพงซ้ายสิมาเว้าอิหยังสู่ฟังอีน้อมื้อเนี่ยข้อยก็เชื่อว่าจั่งซี้อยู่เดะอ่าเชื่อว่า เอฟ ซี หลายๆคนที่มีแต่เอ่อจริงใจต่อกันนี่อ่ามีผู้มีความจริงใจต่อกันนี่กับยายแสงนี่ก็เชื่อว่าต้องคอยกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะข้อยก็เห็นได้เบิ่งโพสต์ได้เบิ่งอันข่าวสารอะไรดีๆข้อยก็คิดฮอดหมู่หมู่อันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซั่นเถาะก็เลยอยากเอามาเว้ามาคุยให้ฟังซั่นเถาะแล้วก็คิดฮอดอันพี่น้องชาวมหาสารคามซั่นเถาะย้านเพิ่นพลาดโอกาสย้านเพิ่นบ่ได้เห็นโอกาสนี้อันนี้กำลังคือว่าจั่งซี้เด้อพี่น้องอ่ามื้อนี้มันเป็นวันที่สี่แม่นบ่พี่น้องมื้อนี้วันที่สี่อ่าน้องบอยศิริชัยใจเกินร้อยนี่อ่าหมอลำใจเกินร้อยของเรานี่อ่าเพิ่นก็ได้ไปทำการแสดงซะเถาะอยู่อันเอ่อแถวอันจังหวัดมหาสารคามซั่นเนาะพี่น้องอยู่อันอยู่ที่โรงสีโชคเจริญว่าซั่นทางโรงสีโชคเจริญนี่เพิ่นก็ได้นี่ล่ะอ่าได้จ้างหมอลำใจเกินเกินร้อยไปเนาะจ้างหมอลำใจเกินร้อยไปเอ่อคณะหมอลำใจเกินร้อยไปซั่นเถาะพี่น้องบัดนี้เพิ่นก็อยากได้น้องแอนอรดีเนาะแอนอรดีแบนด์ซั่นเถาะอ่าไปคู่กันกับน้องบอยศิริชัยของอ่าซั่นเถาะพี่น้องอยากให้ได้ไปขึ้นเวทีคู่กันเนาะสามีภรรยาเพิ่นจั่งซี้นะคู่สร้างคู่สมของเพิ่นจั่งซี้นะทางโรงสีอันโชคเจริญก็เลยให้น้องบอยศิริชัยเชิญน้องแอนอรดีซั่นเถาะอ่าอ่ารับเชิญใจเกินน้องแอนอรดีก็ต้องเลยรับเชิญใจเกินร้อยซั่นเถาะพี่น้องนี่ล่ะขนาดอันบ่สำบายเนาะวังหันก็ป่วยเนาะบ่สำบายทั้งคู่นะพี่น้องอ่าอู้ยอมรับใจทั้งคู่นะพี่น้องอ่าออกโรงบาลมาก็ บ่มีเวลาได้ว่างเว้นเลยเด้พี่น้องเออขึ้นเวทีตลอดเออนั่นเถาะงานมีตลอดทุกมื้อเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าเว้นเด้ทุกมื้อจั่งซั้นเออนี่ล่ะหมอลำคู่ขวัญของอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของคนทั้งประเทศของคนทั้งโลกก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะบอยศิริชัยใจเกินร้อยแอนอรดีแบนด์นี่บ่ได้แม่นธรรมดาเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็อยากมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องทั้งโรงสีโชคเจริญบ้านนาเรานั่นเนาะพี่น้องเออบ้านนาเราอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามให้เตรียมโตให้พร้อมนะเนาะพี่น้องไปใกล้หมู่พี่น้องแล้วคันซ่าคันพลาดจิเสียใจเด้พี่น้องอ่าบ่ได้ดูเบิ่งคู่รักแห่งโลกนี่เสียใจเด้พระเอกนางเอกยืนหนึ่งเอ่อหมอลำยืนหนึ่งของเฮานี่ถ้าผู้ใดแถวมหาสารคามพลาดโอกาสนี่โอ้ถือว่าเอ่อคนมหาสารคามพลาดโอกาสนี่ถือว่าแย่เด้อพี่น้องถือว่าแย่ถือว่าต้องมานั่งเสียใจเด้อพี่น้องนั่นล่ะข่อยก็ฟ้าวมาเตือนสติซั้นเถาะซุมอ่าที่บ้านใกล้เรือนเคียงอ่าที่อยู่ใกล้ๆโรงสีโชคเจริญบ้านนาเราอำเภอวาปีปทุมเนี่ยจังหวัดมหาสารคามนี่ข่อยก็ฟ้าวมาเตือนซั้นเถาะมันอ่าไปบ่ทันมันสิบ่มีหม้องนั่งมันสิบ่มีหม้องยืนนะเถาะพี่น้องอ่าใจเกินร้อยไปหม้องใดนี่แน่นเอียดแน่นปังซั้นเด้พี่น้องอ่าซั้นเถาะเออก็อยากให้พี่น้องนี่ไปชมโอ้ยความสวยความงามทั้งคู่ซั้นเถาะแล้วก็ไปชมลุคใหม่ชุดใหม่โชว์แบบโชว์ใหม่ๆงามๆอลังการของใจเกินร้อยซั้นเถาะพี่น้องไปเบิ่งลุคชุดงามๆของน้องบอยศิริชัยน้องแอนอรดีซั้นเถาะพี่น้องแล้วก็พระเอกนางเอกในวงคณะของใจเกินร้อยแต่ละคนนี่ก็โอ้ยมีแต่สุดงามสุดหล่อนะพี่น้องเอ่อเฉพาะอ่าไอ้ที่อะไรนะอันหางเชียงเฉพาะอันแดนเซอร์โชว์นี่ก็สุดอลังการแล้วซะเนาะพี่น้องจะก็เลยย้านพี่น้องมหาสารคามนี่ลืมเนาะเออฟ้าวไปเด้อพี่น้องอันเตรียมตัวตั้งแต่ห้าโมงแลงพี้ละเด้ออ่าทันไปค่ำหลายมันนี่บ่มีหม้องนั่งหม้องยืนมันสิพะมันสิยากกันเถาะโอ้ยแต่ขนาดข้อยอยู่ใกล้ๆนี่ข้อยไปแต่ละเที่ยนี่ข้อยยังไปแต่เวียงแต่เว็นนี่ข้อยก็ยังสิบ่ทันหน้าเวทีเด้อพี่น้องเออข้อยนี่บ่ได้ต้องติดขอบเวทีติดหน้าเวทีขาดบ่ได้นะถ้าใจเกินร้อยมานี่ต้องอยู่ติดขอบเวทีติดลำโพงซ้ายไปเลยพี่น้องต้องเอาแบบ ดังม่วนๆไปเลยละข่อยน่ะโอ้ยเกาะขอบเวทีเลยล่ะพี่น้องนี่ล่ะ อย่าลืมอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อฟ้าวไปให้กำลังใจอ่า บอสบอยซ้อแอนของอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดชาวโรงสีโชคเจริญบ้านนาเราอ่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามอย่าพลาดเป็นเด็ดขาดมื้อนี้ยายแสงลำโพงซ้ายก็มีข่าวสารมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องชาวมหาสารคามฟังซ้ำนี่ล่ะจ้ะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องจังหวัดอื่นก็ได้ก็นำกันก็ผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี น้องแอนอรดีนี่ข้อยก็ว่าแม่นอยู่ไกล เอ่อ ปานใดก็ขี่รถตามขี่รถนำเด้อข้อยเชื่อเพราะว่าข้อยเห็นมาแล้วพี่น้อง อ่าขอนแก่นอุดรหนองคายจั่งซี้นำไปเบิ่งน้องแอนอรดีกันทุกที่ทุกอ่าหม้องบ่ว่าบางทีมาฮอดจนอันซุมอัน เหนือใต้อีสานก็มาเด้อพี่น้องมาหมดเด้ถ้าหมอลำใจเกินร้อยแสดงรับเชิญน้องแอนอรดีนี่บ่มีพลาดจ้ะบ่มีพลาดความม่วนเด้อพี่น้องอะมื้อนี้ยายแสงลำโพงซ้ายก็มีข่าวสารมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังส่ำนี้ล่ะถ้ามีข่าวใดดีๆอีกก็สิเมาสู่มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังอีกเด้อมื้อนี้ก็หากเฮ็ดเว้าอันใดตะกุกตะกักผิดพลาดตกตกบกพร่องสิ่งใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเด้อจ้าหากมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า สวัสดีจ้า